สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานอะไร
เซนหลุยส์สัมพันธ์
งานเซนต์หลุยส์สัมพันธ์ค่ะ เป็นงานที่โรงเรียนของน้องแชปเปอร์นะคะ วันนี้น้องแชปเปอร์จะมีการแสดงบนเวทีค่ะ แชปเปอร์เพื่อนเยอะมากใส่ชุดสีเดียวกันเลย โอ้โห โอ้โห วันนี้แต่งเต็มครับแต่งเต็ม แล้วหนูจะเต้นกี่โมง หนูเต้นกี่โมง
ถ้าจะทุ่มมั้งไม่รู้
น่าจะทุ่มนึงเหรอ โอเค เดี๋ยวแม่ไปนั่งรอที่โต๊ะนะ แล้วแม่จะไปรอถ่ายหน้าเวทีนะ โอเคไหมครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวแม่จะไปรอถ่ายหน้าเวทีโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ อยู่กับเพื่อนนะสู้ๆนะ
ครับแม่แต่ แต่อยากถาม
แต่ ถามว่า
ก็อยากไปนั่งก่อนอ่ะ
ไปนั่งข้างหน้ารอไม่ได้ คุณครูให้นั่งอยู่นี่ เดี๋ยวเวลาเรียกก็เดี๋ยวไม่เจอ โอเคครับแม่ไปนะ บ๊ายบาย สู้ๆนะ คุณตามาด้วยนะคะ คุณตา แต่พวงนี้คุณตาไม่ได้ซื้อนะคะ <laughs> ป๊าป๊าเป็นคนซื้อ คุณตาถือเฉยๆ ถือ ถือมาของตัวเองเลย <laughs> วันนี้คุณตามาดูหลานเต้นนะคะ แล้วก็น้องโอมาดูน้องแชปเปอร์เต้นวันนี้ น้าอามกับน้าแตมยังไม่มานะคะ นี่ที่โรงเรียนเขาก็จะมีนี่เลยค่ะ บ้านบอลให้เด็กๆไปเล่นกันนะคะ ตรงนู้นนะคะ นี่บ้านบอลนะคะ อันนี้คืออยู่ในรั้วโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยไปช่อดอกไม้ขายด้วยนะ มีกิจกรรมเหมือนงานวัดเลย ยิงปืนด้านนู้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เรามานั่งกันที่โต๊ะแล้วนะคะ ทุกคน เราได้โต๊ะหมายเลข อี สามสิบสี่ นะคะ จะอยู่ริมๆเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบคนเยอะมากเลยค่ะ ภายในงานนะคะ ส่วนมากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจองโต๊ะ แล้วก็พาญาติๆมาดูลูกๆเต้นที่โรงเรียนนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คือแบบโอ้ยคนเยอะมากทุกคน คือแบบว่าที่จอดรถภายในโรงเรียนเนี่ยคือไม่มีเลยนะคะ ต้องจอดข้างนอกอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปดูน้องแชปเปอร์แสดงบนเวทีกันค่ะ จะดูว่าเขาเต้นได้หรือเปล่า ในโรงเรียนไม่มีแอลกอฮอล์นะ ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ <laughs> ไม่ได้ก็ต้องได้
ไม่เป็นไรครับพกมาแล้ว
พกมาแล้วพกมาเอง
ที่ไหนแล้ว
พกมาส่วนตัวค่ะ ในโรงเรียนเขาก็จะไม่มีแอลกอฮอล์ให้ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูน้องแสดงบนเวทีกันค่ะ
เมื่อกี้
The use of modern technological media in teaching and learning along with morality and ethics. It also offers students the chance to learn Chinese.
พออาหารมาถึงนะคะ สองอย่างแรก จ้วงเลยค่ะ ไม่รอเลยค่ะ
กินกินเดี๋ยวไม่มีแรง
กระเพาะปลากับนี่
เรื่องกินไม่ต้องบอก
โต๊ะจีนอาเป๋านะคะ ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติดีอยู่แล้ว
อันนี้ก็เรียกฮะเก๋า
ขอบคุณค่ะ
โต๊ะจีนมีระดับว่ะ
โอ้โห
มีเป็ดด้วย
อร่อยไหมพ่อ อร่อยไหม
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Opening Music เอ แอล ซี Week Rock Night อีกครั้งหนึ่งนะคะ
มา
ค่ะลำดับต่อ
มาถึงก็กินเลยค่ะ
ระหว่างที่รอการเคลียร์เวทีนะคะ
Learn and talk in English with our friends. Thank you.
ค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับน้องข้าวปั้นและน้องหนูดีค่ะ
อยู่หลังสุดเลยค่ะทุกคน
I don't give a flip.
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองตามนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันจะชูจังมองตามนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันจะชูจังเธอมองมาทำให้ตามันสนจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตาดูว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันก็นึกและอยากจะบอกเธอ เธอไม่รวยไหมหรอกแค่ใจข้างในไม่พอคบกันหน่อยรับรองไม่ทำไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังยังนั่งฝันนอนเพ้อพนึกถึงเธอแล้วใจมันหวั่น
นานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆลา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 
คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ ยิ่ง love ยิ่งไหล วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนแต่ขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ You who who number one.
โอเคครับ
You who who number one.
เปิดเข้าไปสิลูก เอ๊ อยากจบแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว เย้ ทำตามคำสั่งแม่ลูก ป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ย ป้ามาเอาของก่อน เอาไปด้วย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 
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เอ อไปแล้ว ตอนนี้น้องย้ายมาถ่ายรูปรวมกับเพื่อนๆที่เวทีเล็กนะคะทุกคน นี่ เย้น้องแชปเปอร์ ถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะคะ น้องมาส้มน้องโออามนะคะ เย้ สนุกสนาน เก่งมาก เก่งมากเลยลูก มา มาหาแม่มา นะคะ โอ้โห
เวทีไม่ได้
ได้ตังค์กี่บาทเนี่ย ดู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 
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
โอ้โห เปอร์ครับ โอ้โหได้ตังค์เพียบเลย อันนี้ด้วยเหรอลูก
เจ้า
โอ้โห รวยแล้วดิวันนี้รวย วันนี้เลี้ยงใช่ไหม เลี้ยงโต๊ะนี้ใช่ไหม
ไม่
<laughs> พ่อบอกในโต๊ะนี้ใช่ไหม ไม่
ขอน้ำปลาหน่อย
มา มาปุ๊บจ้วงกันเอาจ้วงกันเอาเลย คนที่กินเยอะสุดคนนี้เลยค่ะทุกคน นั่งกินอย่างเดียว เบอร์ครับ
มา
โอ้โห ไปวิ่งเล่นเหงื่อเต็มหัวเลย
อยากลองเอาเงินให้เพื่อน
ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนมาค่ะทุกคน
แบบ
สภาพสะบักสะบอม
อยากกิน
เอาละค่ะจบสำหรับงานวันนี้นะคะ จบแล้วสำหรับการแสดงวันนี้นะคะ เราเดินออกมาจากงานแล้วใช่ไหมครับ
ใช
วันนี้ได้ตังค์กี่บาท
่
รู้ไหมได้ตังค์กี่บาท โอ้โหวันนี้รวยเลย
สี่แสนห้า
<laughs> โอเคครับน้องแชปเปอร์ไปแล้วไว้ติดตามชมการแสดงของน้องแชปเปอร์รอบหน้านะคะ ใครชอบคลิปนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย